สิบเอ็ดไอ้นี่โรนิน
อ่าเมื่อกี้มันตัดไปนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน โอเคเล่นต่อไม่ต้องสน
มันบอกว่าน่าจะพื้นที่เต็ม
คิดว่าน่าจะพื้นที่เต็มมั้ง มั้งอะไรล่ะใช่เลยแหละ นะไม่พูดพอแล้ว เออโดนระเบิดอัดยัดหน้า ทุกคนเมื่อกี้ผมโดนระเบิดยัดหน้าเกือบตายแล้วตีอะไรไรเล่นทีเดียวหัวระเบิด
ไอ้นี่ตัวอะไรวะ ไอ้นี่แปลกไอ้นี่แปลกแผนแตกต่าง ผัวเมียทะเลาะกัน คุณ คุณผัวเมียทะเลาะกัน
วันนี้เรามาดูผัวเมียทะเลาะกันนะครับผม ผมขอดูผัวเมียทะเลาะกันหน่อย ก็คือคิตาน่ากับริวแคงทะเลาะกันนะครับ โดนด่าครับ
คุณคาบาวมา
แล้วคาบาวก็มาแทรกครับผมอย่าบรรยายเยอะสิเดี๋ยวก็อดเล่นหรอกเออ อ่า โอเค เล่นอีกตาพอละ
หัวมาแล้ว
วิ่ง
ได้เอ็กเลย์ด้วยขโมยหลอดมา เออขโมยหลอดห้า ขอร้องล่ะ
ตายตายตายโอเคครับต่อเลย
หน้าออนมาดิ
ว้า วเจอทีมทีมกาลิกาลีอันนี้ไม่เล่นแล้วกัน
ตายซะฟูจิน
อันนี้คือผม เออไม่เล่นแล้วกันนะ
ร้อน
ร้อนเกิน มันก็ร้อนเกินนะ
คุณก็ดูดีตอนเนี้ยข้างนอกสามสิบแปด
อ่ะ ข้างนอกสามสิบแปดองศาพี่จิตรครับโอ้ยเล่นต่อแล้วกันรีบๆเดี๋ยวหัวร้อน
แม่ง
เพราะแดดร้อน
แดงเลือดหมู
นะ
พื้นที่เราแดงเลือดหมู What the cosplay แจ็คกี้บี คอสเพลย์เป็น
สกอร์เปียน
เออ แล้วคอสเพลย์เป็นตัวเซด้วยนะ เป็นฮันโซฮากาชิคอสเพลย์
นี่แน่
ดูจากหมัดก็รู้ ดูจากสนับหมับก็รู้ว่ามันคืออะไร
แจ็คกี้สันบิ
แจ็คสันบิด
มา แจ็คสันบิ อ่าซึ่งก็ไปดูคลิปคนอื่นแล้วกันนะอย่ามาดูคลิปผมนะมันไร้สาระเกิน
อุ้ย
วิ่งนายเดียวครับ ตอนนี้คุณกำลังสู้กับใครอยู่
วิ่ง
ฮันโซฮันซาชิสกอร์เปียนเหรอ
What the fuck แรงแท้
อืมมันก็แรงแท้วะ
อ๋อ ติดขี้
ไม่แตกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำมันเลือดเหลือหนึ่งเมื่อกี้ มาขโมยหลอดศัตรู
เย้ ชนะแล้วครับผม แปะ
นี่ไง
แปะดูดแหนม
มึงสรุปมึงจะเป็นตัวอะไรเนี่ยไฮโล
มันเลือกได้
ตอนนี้แม่งเป็นเล็บทายแล้ว
มันเลือกได้พี่
ไม่เล็บทายก็เออแม่กันตอนนี้น่าจะเล็บทาย
เล็บถ่าย เล็บถ่ายขี้
โป้ง เล็บขับถ่าย
มันมีเล็บทายอยู่แล้วมันจะเอาเล็บทายมาอีกทำไมวะ
เล็บสะบั้นท้าย
แทนที่มันจะเอาเลยนะ
เฮ้ยมึงไม่ตายเหรอ มึงติดขี้แก
เมดเลเดอร์เฟสโคตรสยองครับทุกคน นายเดียวดูโคตรสยองขวัญ
นั่นน่ะ
สยองขวัญปั่นประสาทมากเลยทุกคน ผมเริ่มเกลียดเกมนี้แล้ว <laughs> มันมีแบบสยองขวัญแต่ก็ชอบ แต่ก็ชอบเลือดสาดดี ผมเป็นคนโหดร้าย นะ
เอ้ยคนที่มีสองสี่ร้อยก็หกสิบห้าเลยแล้วนี่แบบ ดีมันรีวิว
โอเคครับ
ซื้อไหนดี
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ